ท่านที่เคารพกับผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ก่อนที่จะตอบคำถามนะครับเนื่องจากท่านพาดพิงหลายเรื่อง คงไม่มีเวลาที่จะชี้แจงทั้งหมด แต่ว่าขอให้ ดูตามข้อเท็จจริงครับ เบิร์นพาดพิงถึงเรื่อง99วันนะครับผมก็จะกราบเรียนว่า ในสิ่งที่เราเคยบอกว่าจะทำภายใน99วัน 1. เรื่องเรียนฟรี ทำได้ครับ 2. เรื่องจะมีโครงการที่ไปสนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงทำได้ครับ เรื่องที่3เรื่องที่บอกว่า จะตรึงราคาก๊าซหุงต้ม ได้ทำได้ครับ เรื่องที่เราบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือ1เรื่องของภาคใต้ว่าจะตรากฎหมาย ซึ่งผมเข้ามาผมก็ยอมรับว่าขณะนั้นอยู่ในภาวะซึ่งจะผลักดันกฎหมายได้ยากก็เปลี่ยนไปเป็นการจัดตั้งคณะกรรมการรัฐมนตรีภาคใต้ระหว่างที่มีการนำเสนอกฎหมายเข้าสภาซึ่งปัจจุบันเข้ามาสู่การ รับหลักการของสภาแล้ว ส่วนกรณีของการเก็บเงินกองทุนเข้ากองทุนน้ำมันนั้นนะครับเนื่องจากสถานการณ์ ในวันที่เข้ามานะมีความแตกต่างก็มีการปรับเปลี่ยนนโยบายแต่ก็ได้เปิดเผยอย่างโปร่งใสทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดถึง99วันเนี่ยกรุณาเอาข้อเท็จจริงมานะครับแล้วก็ดูด้วยว่าหลักๆนั้นได้ดำเนินการตามนั้นและที่แถมไปอีกหนึ่งเรื่องก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนั้นไม่คิดว่าจะทำได้ใน99วันแต่ในที่สุดเข้ามาแล้วทำได้ครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะให้ยึดข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ว่าพูดโดยที่ไม่ดูข้อเท็จจริงแล้วก็มีการกล่าวหากันไป ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งก็กราบเรียนครับว่าตามระบบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยผมในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหาร เมื่อมีกรณีที่มีการร้องเรียนขึ้นมาก็จะดำเนินการโดยการใช้ตามอำนาจหน้าที่ของผมนะครับเช่น ที่มีการดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจในกรณีของภาค1ภาค2ภาค4ภาค6นะครับตามที่ได้มีหนังสือร้องเรียนมาที่สำนักนายกเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีการละเลยในเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนกรณีอื่นๆนั้นอยู่ในการพิจารณาของปปช.บ้างอยู่ในการพิจารณาของปปท.บ้างบางเรื่องที่ท่านอ้างถึงเป็นการใช้ดุลพินิจของอัยการบ้างนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีความเป็นอิสระในการวินิจฉัยในเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้น ส่วนประเด็นที่ท่านถามผมเรื่องกรณี SMS นะครับความจริงเป็นเรื่องที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีการยื่นถอดถอนมีการยื่นให้องค์กรต่างๆตรวจสอบท่านถามผมว่าในวันที่มีการส่งข้อความคือวันที่18ธันวาคมนั้นก็กราบเรียนนะครับว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งกระผมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีครับ